ก็ไหว้ปู่กราบปู่ลูก
เออเอาจะเขาโคธมานไหวไหมลูก นั่งพับเพียบนั่งกะพับเพียบเออ
อืม
โอ้ยลงโดดเด้อ
ปู่กำลังมาแล้ว
มนต์
ปู่กำลังมาจากประเทศลาวแล้ว
ปูสิมาบอกเลขให้ลูกให้หลาน
มนต์ปู่เนี่ยเด้อปู่เอ้ย
เอาอาวุธให้ปู่ปู่จังสิมา ไอ้สิทธิ์
ลงปูเขียนเลขให้
เอา
FC ถ่ารอ
ลูกเอ็น FC เพิ่นรอปู่ขาวอยู่แหม่จ้า
อาวุธประจำกายอยู่ไสน้อ
มนต์ปูดูเออมนต์
ปูกำลังสิมาแล้ว
อาวุธปูกับมีอยู่นั่นเอา มนต์เด้อปูเด้อ
ปู่บ่มีอาวุธปู่ต้องมีอาวุธ
เอาปูเอา
อาวุธขาวเนาะ
เด้อ มนต์ปู่เด้อบัดนี้เด้อเอาอัญเชิญปู่มาเด้อ
อ๋อปู่ได้อาวุธประจำกายแล้วครับพี่น้อง ยุ่งก็อย่าไปกัดปู่เด้อ กัดแต่แอดมินนี่แหละ
ปูมา
มาแล้วมาแล้ว
ปู ถามเนี่ยบัดนี้ ปูมา
เอาบัดนี้คนมาโชคถามปูดู
มาฮอดแล้วบ่ปู่
มาฮอดแล้ว
ปู่คือบ่เห็นคำหนวดเนาะมื้อนี้เนาะ
ปูบ่คำดอก
ปู่โกนหนวดแล้วบ่ครับ
บ่ ปูจงไว้นี่ล่ะ
ลูกให้ลูกให้หลานเบิ่งดู
ทุเทียปู่คือจังมาปุ๊บคือปู่คือสิลูบหนวดให้โซ่พี่น้องเบิ่งโลดเนาะเนาะสุเทียเนาะ แสดงว่าหนวดบ่ยาวตัวปู่งวดนี้ แสดงว่าตัดออกแน่เลยนี่เนาะปู่เนาะ
ปูบ่ทันได้ตัดออกดอก
จีโอ้ยลูกหลานก็บ่ฮู้เนาะปู่บ่ทันได้ตัดออกเด้อหนวดก็ได้
มื้อนี้ขอปูสามตัวเด้อปูเด้อ
ปูสิให้ดอก
ปูไปกองสลากมาไปเนาะไปซองเบิ่งผู้พุ่มอยู่ทางกองสลากไปเพิ่น
ไปมาแล้ว
คุยเพิ่นตกลงกันได้และบ่เพิ่นสิให้ออกตัวใดงวดวันที่16ตุลาคมสิฮอดนี่ปู่เพิ่นคุยกันแล้วไป
พูดกันแล้ว
เอาก็แสดงว่าปู่ได้มาแล้วตัวสั่น
แม่นพูดเองมาแล้ว
บาดนี้สามตัวบ่ปู่งวดนี้
สามตัวกับสองตัว
โอ้คือคักแท้เนาะบาดนี้
งวดวังหัน งวดวังหันปู่ได้มาสองตัวที่ปู่ สามตัว เพิ่นเอาไปทางไหนบุนี่ งวดนี้ปู่ เอามานำเด้อสามตัวเด้อเอาให้ตรงๆเด้อปู่ ปูสิเขียนรถบ่ปู
ไม่ได้เขียนรถ
ไม่ปู่คือเขียนเร็วแท้น้อบ่ทัน เว้ากันบ่ทันรู้เรื่องอยู่แหมปู่ ปู่มาผู้เดียวบ่ปู่
ผมมาผู้เดียว
บ่มีบริวารมานำแม่นบ่
เฝ้าอยู่ธรรมดา
บ่
บริวารไปที่ทำ
สนมเสนมก็ว่ามานำบ่ปู่
จำศีลเด้ปูจำศีล
ปู่มาจังไดน้อนั่งหนังหยังมาน้อปู่นี่เนาะ
ผมเอา
เหาะเอา
เอา
ปู่ใดน้อมานี่เนาะ ปู่ขาวเด้อครับพี่น้อง FC
ขาวมาแต่ไสค่ะปู
เจแล้ว
มาแต่
ปู่ขาวฝั่งลาวบ่ครับ
ปู่ขาวประเทศลาวครับ
มื้ออื่นเล่าเป็นประมาณนี้นั่นปูขาวเป็นเล่า รับเล่า
ปู่ขาวประเทศลาว
ประเทศลาว
ปู่หูจักเลขไทยบ่น้อมาแต่ประเทศลาวนี่เนาะ
รู้จัก
โอ้ปู่หูจักอยู่เลขไทยก็ได้
ปูจักจังไดปูไปฮอดกองสลากประเทศไทยมาเนาะ
ที่
สามงวดติดแล้วเนาะค่ะ
แม่นครับสามงวดติดเดี๋ยวดิ
แต่ปูได้มาแต่สองตัว
ครับ
ถืออาวุธนะ อาวุธปู
ปู
วันนี้อยากให้ปูถือสามตัวมาให้เนาะค่ะ
กระดานนิสัย
ปูว่าเพิ่นเอามาสามตัวทั้งสามตัวทั้งสองตัวว่าซั่น
กระดานไป
ปูบัดนี้เขียนตัวใหญ่ๆงามๆเด้อปูเด้อ ปูสีแดงกับสีน้ำเงินเนาะปู
สีแดง
สีแดงมันจังขังเนาะ
ปู่เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปู่เด้อลูกหลานตาบ่ดี
ตัวใหญ่ๆให้ลูกหลานเบิ่ง
แม่นหยังน้อบาดนี้คืออั่น ลูกกอกเสียน้อบาดนี้
50
ตัวเก่า
มาตัวเก่าอีกแล้วปู
850บ่ปู่ โอ้ยปู่บ่ แสดงว่าเหยียบไว้ตั้งแต่งวดก่อนผู้ตัวนี่ปู่
850นะครับ
บาทนี่
ครับ 8ยังล่ะ
85โอ้ปู่เอาเลขตัวเก่างวดที่แล้วน่ะปู่เหยียบไว้คักอีหลีตัวนี้แหม
ของมันผู้อื่นนั่น851โอ้
เอาซื้อรถ
ปูบอกแล้ว
ซื้อรถติปู่
สั่นค่ะ
แม่นคักแล้วบ่ปู่
แม่นคักแล้ว
แต่แม่นปูเหยียบไว้มันดู เหยียบไว้ให้ลูกให้หลาน
โอ้ปู่เจ็บแอว
เออ อืม โอ้เหยียบไปคักแล้ว
เหยียบสองขาเลยดิบาด
85บาด
โอ้งวดนี้เหยียบคักพี่น้องเอ้ย เหยียบแน่นก็สุเทีย
แต่ว่าเลขตัวเก่าเนี่ย บ่แม่น โอ้เพิ่นงวดน้องหัน805เนาะ งวดนี้
ผู้มั่นใจจะได้บอกลูกบอกหลานแน่
นี่
มั่นใจ
85
มั่นใจ8ตัวเดียวบ่ปู
850ผมมันใจตัวนี้ละ
โอ้
850ผู้มั่นใจ
สาธุสาธุ
มั่นใจ850เลขตัวเก่านี่เป็นเลข50นี่กลับมาอีก มาแน่ดีนะ
ศูนย์ยังมาอยู่บ่ปู
มาอยู่
ศูนย์บ่ไปใส่ตัวนี่แหม พี่น้อง FC ศูนย์บ่ไปใส่ว่าซั่น
เพิ่นตกลงกันได้แล้วแมันบ่ปูภูมิทั้งกองสลากก็ได้ตัวนี้ละว่าซั่นบ่
ไอ้ตัวนี้ละ
ตัวเก่า
ปูมาไม่ได้
ให้ลูกให้หลานโชคมันอีกเด้อปูเด้อ
เอาบาดนี้ ปูมั่นใจหลายบ่น้อนี่
มันมีหลาย
เต็มร้อยบ่ปูเต็มร้อยบ่
เต็มเลย
โอ้
สองตัวไม่ยังฉันปูนั่น
8 5
85 สองตัว85
โอ้
ประมาณนี้เลขตัวเก่า
ปูเอาเลขตัวเก่ามาให้บาดนี่แสดงว่ากองสลากนี่บ่หมุนตัวนี่เนาะปูเนาะ
ปูว่ามันจังจะบ่อั้น
เขาคุยกันว่าเขาสิให้มันออกใกล้ๆตัวเก่าบ่ปู
แมน
อืม ออกตัวเก่า
ได้ยินข่าวว่าพระเจ้าสัญจรสัญจรแท้บ่น้องวดนี้เนาะ850 2ตัว85ครับ ขังไว้ดีๆเด้อปูเด้อขังไว้ดีๆเด้อ
ยังไม่ดอก
อย่าให้เพิ่นมาลอยหลังเฮาเด้อปู จังใดก็อย่าลืมไป ซ่อมอีกเด้อปูเด้อช่วง
ปูสรุปให้ลูกให้
กลางๆงวด
บานตัวใดเน้น
ตัวนี้
ๆอ่านให้พร้อมลูกหลาน
ปึกเถอะได้ปู
5 0แล้วก็85
850
850
แล้วก็85
ไปได้อบัดนี้
ปูสิไปแล้วบ่ปู
แมน
ไม่กันเท่าอยู่ไสเนาะปูลืมไม่กันเท่าบ่เนาะมื้อนี้
อยู่ในถ้
โอ้อยู่ในถ้ำแล้ว
บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามา
ำเยอะบัดนี้
อ้ายสาธุ
สาธุสาธุ
อ้าวนิมนต์ปูนิมนต์